เห็นป้ารอยส่งรอยสิวก็คือหาย แล้วเกลี่ยง่ายมากแบบลื่นเลยอะรองพื้นตัวนี้นะคะคือของแบรนด์โซลาเป็นทั้งรองพื้นแล้วก็ primer เขย่าก่อนนิดนึง ตัวนี้คือพอมันเป็นแบบ primer อยู่แล้ว แล้วก็รองพื้นด้วยอะเราก็ไม่ต้องลงหลายขั้นตอน เห็นป้ารอยส่งรอยสิวก็คือหาย แล้วเกลี่ยง่ายมากแบบลื่นเลยอะคือแบบ กิ๊บเราใช้แค่นิ้วเลย เนี่ยคือรอยสิวมันกิ๊บเลยอะเห็นปะ ที่ลงอะกิ๊บมาก เนี่ยเกลี่ยแบบ ง่ายง่ายมากเลย ปิดเฉพาะจุด แล้ว finish look อะมันดูไม่ได้แบบ matte จนเกินไปด้วย มันยังมีความแบบเหมือนเห็นความวาวของผิวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคในวันนี้ วันนี้ก็คือจะบอกว่าโซลาช่วยชีวิตมาก ใช้ขวดเดียวคือแบบจบเลย ใช้นิ้วเกลี่ยก็คือได้รอด คือแบบ work มากนะคะ
Sola.